คอลัมน์พูดจาภาษาโลก สงครามที่โลกลืมปิดฉากไปแล้ว มันแปลกจริงๆครับ ประมาณเกือบสองสัปดาห์ที่แล้ว อยู่ๆผมนึกถึงคอลัมน์ที่ผมเคยเขียน เรื่องเกี่ยวกับสงครามที่โลกลืม คนไทยเราชอบพูดในทำนองว่าคนไทยลืมง่าย อันนี้ผมไม่เถียง แต่ผมมีความเห็นว่า ไม่ใช่เฉพาะคนไทยลืมง่าย แต่มนุษย์ต่างหากลืมง่าย ซึ่งไม่ใช่ว่าคนเราทุกคนขี้ลืม แต่สำหรับใครที่เป็นทาสสื่อและทาสข่าวนั้น เราเห็นและรู้เฉพาะสิ่งที่สื่อส่องให้เราเห็น สิ่งที่สื่อส่องให้เราเห็น มันก็ต้องเป็นเรื่องที่น่าติดตามและน่าสนใจณเวลานั้น เอาง่ายๆครับ เรื่องประกาศกฎอัยการศึกที่เกาหลีใต้ ณ เวลาประกาศกฎอัยการศึก ถือว่าเป็นข่าวใหญ่โตทั่วโลก เป็นข่าวฮอต และเป็นข่าวที่ทุกสำนักติดตาม เรื่องนี้ดูเหมือนไม่มีวี่แวว ไม่มีที่มาที่ไป แล้วผมมาจากไหนไม่รู้ใช่ไหมครับ แต่อันนั้นคือมาจากมุมมองพวกเราที่ไม่ได้อยู่เกาหลีใต้ ในประเทศของเขาคงมีเรื่องราวโจมตีประธานาธิบดีทุกวัน คงมีการติชมจากสารพัดสำนัก และสารพัดนักเลงคีย์บอร์ด แต่เนื่องจากพวกเราไม่ได้อยู่ที่นั่น เราไม่รู้ เราไม่เห็น และเราไม่ตาม ซึ่งไม่ต่างกับเขา ไม่ตามเรื่องราวภายในประเทศเรา ที่พวกเราติดตามอย่างเผ็ดมัน อย่างสนุกสนาน อย่างดุเดือด พวกเราจะเป็นจะตายกับเรื่องการวิเคราะห์และวิจารณ์การเมืองไทยของเรา แต่โลกภายนอกไม่สนไม่รู้และไม่ติดตาม จนกว่าจะมีประเด็นให้โลกมอง เกาหลีใต้ทำให้เห็นชัดเลยครับ คืนประกาศกฎอัยการศึกและอีก หนึ่งถึงสอง วันหลังจากนั้น มีแต่คนพูดถึงและมองเกาหลีใต้ เพราะสื่อส่องให้เราสนใจและสื่อสนใจ แต่พอสถานการณ์เริ่มเข้าสู่สภาวะปกติ สื่อโลกส่องไปที่อื่น เพราะจะให้ติดตามข่าวคราวเกาหลีใต้ไม่ได้มีอะไรที่เขาจะสนใจ เพราะเขาไม่ใช่คนท้องถิ่น และตลาดเขาไม่ใช่คนท้องถิ่นครับ สื่อโลกก็เลยส่องไปที่อื่น และความทรงจำของเกาหลีใต้เริ่มกลายเป็นอดีต แต่ภายในประเทศเกาหลีใต้คงเรียกประธานาธิบดีทุกวัน วิจารณ์อย่างดุเดือด เพราะเป็นเรื่องของเขา ถ้าเป็นเช่นนี้แล้วพวกเราลืมไหมครับ เมื่อเราไม่ได้อยู่ประเทศของเขา เมื่อเราไม่ได้ติดตามข่าวคราวของเขาเหมือนคนท้องถิ่น เราอาศัยสื่อนอกเป็นหลัก แต่เมื่อสื่อนอกไม่ส่องเรื่องเกาหลีใต้แล้ว เราเป็นคนขี้ลืมไหมครับ ในภาษาอังกฤษมีสำนวนที่ว่า out of sight out of mind ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับสำนวนไทยจะใกล้เคียงกับสำนวน รักแท้แพ้ความใกล้ชิด ความจริงสองสำนวนนี้จะแตะเรื่องความขี้ลืมของคนก็ได้ แต่ไม่เชิงครับ ในกรณี out of sight out of mind คือเมื่อไม่เห็นเราอาจไม่นึกถึง ส่วนรักแท้แพ้ความใกล้ชิด คือมีเหตุทำให้ไม่นึกถึงคนเก่าหรือคนเดิม ในสัปดาห์ที่ผ่านมามีการปิดฉากสงครามที่โลกลืมแบบน่าตกใจ ประกาศแรกคือ สงครามกลางเมืองในซีเรีย เป็นสงครามที่ยืดเยื้อยาวนานมาก และก็มีข่าวโจมตีหรือฝ่ายกบฏสามารถลุกขึ้นฮือ โจมตีฝ่ายรัฐบาล สร้างความฮือฮาเป็นระยะระยะ แต่ในที่สุดฝ่ายรัฐบาล โดยแกนนำประธานาธิบดีบาชาร์อัลอาซาส สามารถควบคุมสถานการณ์ และดับการเคลื่อนไหวของฝ่ายกบฏทุกครั้ง ผมยอมรับว่าในช่วงสัปดาห์ที่แล้ว พอเริ่มมีข่าวฝ่ายกบฏซีเรียกำลังลุกฮือ ผมก็นึกว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้าคงจะมีข่าวฝ่ายกบฏต้องพ่ายแพ้ เพราะอย่าลืมว่าประธานาธิบดีออสซาสอยู่ในตำแหน่งมา ยี่สิบ กว่าปี ต่อเนื่องจากคุณพ่อเขาที่ครองเมืองก่อนหน้านั้นเป็นเวลา ยี่สิบ ปีเหมือนกัน เขาบริหารประเทศแบบเผด็จการ หรือจะเรียกว่าโคตรเผด็จการก็ว่าได้ ใครมีความคิดเห็นต่างต้องมีอันเป็นไป ใครอยากโค่นล้มเขาตายทั้งตระกูล และกลุ่มไหนคิดกบฏออสซาดไม่ลังเลจะใช้อาวุธเคมีอย่างอำมหิตและไร้มนุษยธรรม เขาเคยทำไปแล้ว และโลกรู้ว่าเขาทำอะไร แต่ไม่มีใครทำอะไรเขาได้ คนซีเรียต้องก้มหน้ารับสถานการณ์ไป ไม่มีทางเลือก เพราะอาซาดกับพวกพ้องมีอำนาจเหนือกฎหมาย และไม่มีใครแตะเขาได้ ผมจึงเฉยๆในช่วงแรกที่เห็นข่าวกลุ่มกบฏลุกฮือ แต่พอวันเวลาผ่านไป เริ่มมีข่าวกลุ่มกบฏนี้กำลังยึดเมืองหลวงได้ กำลังชนะกองทัพซีเรียได้ และเริ่มมีข่าวว่าทหารซีเรียบางหน่วยไม่สู้เต็มที่กับกองกบฏ เริ่มตั้งคำถามในใจว่าเป็นการนับถอยหลังอาซาดจริงหรือ หลังจากนั้นไม่กี่วันอาซาดหนีออกจากประเทศลี้ภัยไปรัสเซีย ตามด้วยภาพคนซีเรียแสดงความดีอกดีใจ ที่เผด็จการปีศาจของเขาออกจากประเทศ มีภาพคนที่พัก และดูรถหรูของอาซาดที่จอดในโรงรถเป็นฝูง ทำให้ผมเข้าใจว่าแต่เดิมทีอาซาดสามารถครองซีเรียอย่างเผด็จการได้ ไม่ใช่เพราะเพียงฝีมือกองทัพของเขาอย่างเดียว แต่เพราะกองกำลังจากรัสเซียและอิหร่านกลุ่มฮิสบอลเลาะห์อีกต่างหาก ภารกิจไหนที่กองทัพซีเรียไม่ทำกับคนซีเรียกันเอง กองกำลังรัสเซียและฮิสบอลเลาะห์ยินดีทำ ทำสุดฝีมือ และทำต่อเนื่องมาตั้งแต่มีสงครามกลางเมือง ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด แต่ตลอด สอง ปีที่รัสเซียปะทะกับยูเครน และ หนึ่ง ปีที่อิสราเอลปะทะกับฮามาส กองกำลังรัสเซียและฮิสบอลเลาะห์ไม่มีกำลังพอที่จะส่งเสริมและหนุนออสซาดต่อได้ เขาต้องดึงทรัพยากรและกำลังของเขามาต่อสู้สงครามของเขาเอง เลยเหลือแต่กองทัพซีเรียที่จะหนุนออสซาดต่อไป บวกกับบทบาทของตุรกีวงเล็บเพื่อนบ้าน ที่มีอิทธิพลและรับผลกระทบจากผู้ลี้ภัยซีเรีย เป็นจำนวนหลายล้านคนช่วงตลอดสงครามกลางเมือง ประธานาธิบดีตุรกีเรเจฟ ไซยิป เออร์โดกัน พยายามเจรจากับออสซาดไม่กี่วันก่อนฝ่ายกบฏจะโค่นล้มเขา แต่ตามรายงานข่าวเป็นการเจรจาที่ไม่สำเร็จ ฝ่ายเออร์โดกันเลยแถลงในทำนองว่าขอให้โชคดีให้กับออสซาดต่อสถานการณ์ในซีเรีย และในที่สุดออสซาดต้องลี้ภัยไปรัสเซีย คำถามที่ต้องถามต่อคือ เมื่อผู้นำฝ่ายกบฏ อบูมูฮัมหมัดอัลโจรานี ถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้นำใหม่ของซีเรียนั้น เขาจะบริหารประเทศต่อไปอย่างไร เพราะฝั่งสหรัฐไม่ได้หนุนอะไรเขา เขาไม่ใช่คนของซีกตะวันตก อย่าลืมว่าแม้แต่ออสซาดเอง ตอนเป็นประธานาธิบดีครั้งแรก สื่อและซีกตะวันตกเหมือนมีความหวังกับเขา เพราะดูเป็นคนรุ่นใหม่ เป็นคนเข้าใจโลกและมีวิสัยทัศน์ไม่เหมือนผู้เป็นพ่อ ดังนั้นเขาน่าจะนำเสรีและประชาธิปไตยเข้ามาในซีเรียมากกว่าในอดีต แต่ในที่สุดเป็นเผด็จการมากกว่าพ่อเขา อัลจรณีจะเป็นอย่างไรต่อไม่มีใครรู้ครับ สหรัฐก็ไม่ไว้ใจ เพราะกลุ่มฮายาทริอันแชมหรือ เอช ที เอส ถูกสหรัฐประกาศว่าเป็นกลุ่มก่อการร้าย ในที่สุดอัลจรณีจะบริหารประเทศคือความสุขให้ประชาชน เหมือนที่เขาสัญญา หรือจะเป็นหนังซ้ำที่กลุ่มกบฏเข้ามาสัญญาโน่นสัญญานี่ แต่ในที่สุดเป็นเผด็จการมากกว่าคนที่เขาโค่นล้ม วงเล็บเหมือนกลุ่มตอลิบันในอัฟกานิสถาน อันนี้ต้องรอดูกันต่อไปครับ รู้แต่ว่าตอนนี้ชาวซีเรียยังเฉลิมฉลองกันอยู่ เขามีความหวังและมีอนาคตกลับมา ทำให้ต้องถามดูว่าชาวซีเรียที่ลี้ภัยเกือบ แปด ล้านคนนั้น จะแห่กลับบ้านต่อเมื่อมีผู้นำใหม่ไหม หรือจะรอดูสถานการณ์ รู้อย่างเดียวครับ สงครามที่โลกลืม ปิดฉากไปหนึ่งสงคราม และปิดฉากด้วยความรวดเร็ว ว่องไว ทำให้คนที่ตามข่าวเรื่องนี้ตั้งตัวไม่ทันจริงๆ หรือเขามีสัญญาที่จะต้องเปลี่ยนขั้วมาโดยตลอด แต่เราไม่ใช่คนท้องถิ่นเลยไม่ได้ติดตามข่าวคราวเรื่องนี้ จนกว่าสื่อโลกจะส่องให้เราเห็น